อาตีสอวีรวัฒน์กับคุณแผน สิทธิ์เจียนยาวนะครับเอา7คู่ นะครับมีการสลับนะครับ คิวมวยก็พี่ ดาบชัยอุทุมพรนะฮะ
สมควรวิเชียรครับป้อนน้ำถอดมงคลกับฝั่งของมุมน้ำเงิน วังหินหนีนกพลยางครับมุมแดงทีมงานของทางด้านอเพชรขุนศึกทีมงานของแกแดงเมืองมหานะวันนี้5 ยกครับไปกับที่ 10,000 บาทครับ ได้สูงได้ลอยครับ ทางด้านของ วันเจริญครับแกแดงเมืองมหา
เอาเพชรปีระชัยคืนนวมด้วยครับเอานวมไปคืนตรงที่จุดที่เบิกไปครับ เพชรปีระชัยตีร่มเย็น นวมคืนด้วยครับ จากคู่ต่อไปนี่ไม่มีนวมแล้ว นี่ผู้กองหนุ่มก็มาแล้วครับวันนี้
แต่วันนี้ก็จะเป็นเซียนมวยจากโคราชบุรีรัมย์มาเยอะนะ นี่แล้วก็อุบลยโสธรเรสารคามขอนแก่นนี่นะ
นี่ เย็นของร้อยเอ็ดนนอยู่ตรงเสานู่น
แล้วก็ผู้ใหญ่บุญนุ่มชูแล้วนี่ผู้ใหญ่บุญนุ่มเสน่ห์จารย์
เปรียบมวยก็พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ที่บ้านหนองอีทุม
ชก17แม่เสียดาย17รุ่งภูทรติดที่บ้านเปื่อยงานอุทิศส่วนกุศลเช่นกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ต้อนรับท่านกำนันนิรันดร์พาคะเดินทางมาถึงแล้ว โปรโมเตอร์วันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่คำเขื่อนแก้วรายการใหญ่ครับแฟนๆนะ ไปรายการมาฝากด้วยครับวันนี้ ต้อนรับด้วยครับน้องชายครับ
มาแล้วท่านกำนันนิรันดร์พาคะวันนี้นะโอ้วันที่4ครับวันที่4โอ้รายการใหญ่นะท่านกำนันนิรันดร์พาคะ
คู่แปดในดาบเงินครับดาบเงินกับเพชรชวนชมเลยนะครับคู่แปด เอา
ดาบชัยอุตพรครับ แป๊บนึง
โอ้เอา เสียหลักล้มครับทางด้านของแสนเก่ง หมดยกที่ 1ครับ คู่ต่อไปก็อยู่ในสภาพที่พร้อมนะครับนี่มานั่งรอเรียบร้อยครับเขียวมรกตกับ ยกที่หนึ่งครับ หนึ่งเหมือนยกสองครับยกสองแม่ผ่านไปแล้วหนึ่งยกครับ แม่ตลาดหลักทรัพย์นี่ก็มีทั้งคว่ำทั้งหงายครับ ต้อนรับของเดชไฟฟ้าครับ นี่เดิน โรดเหมือนแอร์นี่ก็มาแล้วโรดเหมือนแอร์ทีมงานชุดใหญ่ครับ อีคิวซังวันนี้มาเป็นเซียนและอีคิวซังอุดเจ้าขุนทอง นี่นั่งบันไดเซียน ยังจดจดจ้องจ้องครับได้ช่วงได้ลอยครับทางด้านของ วันเจริญครับแม่ชื่อดีครับวันเจริญ แต่ไม่ทราบว่าวันนี้จะเป็นวันของใครเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวันเจริญหรือว่าเจ้าแสนเก่งครับแม่ เกิดจะอยู่ฝั่งไหนครับจะไปมหาหรือว่าวังหินครับ ทวีชัยบอกอปีครับผู้ชี้ขาดครับทีมงานออสลูกชายคนโตครับ นี่แปะประตูทอง แม่อยู่ฝั่งมุมขาว นะ ไม่แน่ครับบัตรมวยครับ5 ยก ตลาดหลักทรัพย์นี่ก็เป็นการคาดการณ์ ปัจจุบันนี่ก็คืออาวุธนะครับ ซ้ายมาครับแสนเก่งพยายามหักครับ วันเจริญหักไม่ลงเอาโดยเขา เอาแล้วครับแม่ ชี้แล้วครับตอนนี้ ตี88ก็มาแล้ว โอ้มาขวาไปครับวันเจริญ อย่ายิ้มครับแสนเก่ง อ้าวแม่กาดบาทาลูกพักไปทีนึง หมัดมาเอาเขา โอ้สาวๆที่ไลฟ์สดน่าจะไปอยู่มุมขาวนะพี่แดงนะ น้องเข้ามุมเข้ามุม เข้ามุมขาวขยับไปมุม
คุณแม่นักมวยอยู่มุมเลยอยู่มุมขาวเลยอยู่มุมขาวเลย
พี่คมเพชรพี่คมเพชรบอก ไปอยู่มุมขาวไปอยู่มุมขาว กินบนบอก
คู่ที่8คู่พิธีการเปิด ดาบเงินครับสิทธิผู้ใหญ่นิรันดร์กับเพชรชวนชมช5พยัคฆ์ นะคู่8ครับเป็นคู่พิธีการคู่เปิด คู่9ก็จะเป็นคู่วีรพัฒน์กับฟ้าเป็นหนึ่ง คู่10ฟ้าใหม่กับวีรพันธ์11เพชรการนากับทวีชัย
ตามนี้ครับว่ากันต่อเกมยก3ครับ นำพิชิตนำพิชิตนำพิชิต เอาเกมเปิดเต็มที่แล้วครับยก3ครับนี่ตลาดหลักทรัพย์นี่ชี้กันไปกันมาครับ มีทั้งนิ้วโป้งนิ้วก้อยแล้วเอาแข้งมาคืนด้วยแข้ง โอ้เด้งมา โอ้เด้งซ้ายเอาซ้ายคืนครับ เอาแข่งมาเป็นชุดแล้วแสนเก่งเอา นี่เสียสมควรนี่ บอกว่าเน้นศอกครับไม่ต้องศอกนะ นี่ว่ายังไงครับฝั่งแดงนี่ก็ทีมงานอเพชรขุนศึก มีแก๋แด๋เมืองมหาครับให้การสนับสนุน ส่วนน้ำเงินนี่ก็ช่างนุ่นศรีสะเกษช่างนุ่นมวยพักยก นี่ให้การสนับสนุนค่ายมวยวันดีเกษตรครับ หนึ่งเปิดครับนี่ซ้ายเอาขวาขึ้นไปซ้ายมา พยายามตั้งกำแพงเอาแทงครับเอา โอ้ถูกคู่จริงๆครับ นี่ครึ่งต่อครึ่งทางครับ โอ้ยมาทาลูกพักไปอีกแล้วเอาว่ายังไงวันเจริญ เนี่ยต้องบอกว่าลูกผู้ชายนี่โดนลูกนี้เข้าไปนี่มันอาจจะไม่เจ็บแต่มันหยับ โอ้เอาแม่ ต้องบอกว่า แม่ทีมอาจารย์ครับทางด้านของแสนเก่งเอา ราชธานีครับฟ้าคำรามนุ้ยสี่มุมเมืองกับเพชรแซมสันจอพัทยากีฬามวยกีฬาสยามนะครับ4 กุมภาพันธ์นะครับแฟนประเทศห้ามพลาดครับ ครอบครัวสันติสุรินทร์ครับให้การสนับสนุนครับ
จากหลวงไปอยู่ข้างล่างครับชนะของ แสนเก่ง ส่วนวันเจริญครับแก๋แด๋เมืองมหาบุญแดง นี่ลูกขยับด้วยเข่าซ้ายโอเค ได้ลูกเหลี่ยมลูกไอคิวครับทางด้านของ วันเจริญครับแก๋แด๋เมืองมหา ไล่แขนกินเป็นโอ้ขวา ขวามาซ้ายคืน
แม่ต้องบอกว่าถูกคู่จริงๆครับพี่แดงครับพลิกไปพลิกมาครับแต่ละยก
ผู้กองหนุ่มห้วยทับทันครับนี่มาแล้วแฟนพันธุ์แท้ หนุ่มรัฐพันห้วยทับทันเกียงไกรครับวรนาถครับโอ้ยบาทาลูกพักอีกแล้ว หักมาซ้าย เอาซ้ายไป เอาซ้ายโอ้ เอาพี่เลี้ยงมุมน้ำเงินพี่เลี้ยงน้ำเงินสมควรสมควรลงด้วยสมควร ต่อยขวาวันเจริญ เสียบซ้ายแสนเก่งโอ้ซ้ายมาวันเจริญตั้งแต่ขวาเอาอย่างนี้ก็ถูกคู่อีกนะ
เจเล็กเมืองอำนาจได้ออกอาวุธแล้ว
โอ้
ผู้ใหญ่บ๊อบเชื้อเพลิงอยู่ฝั่งไหนผู้ใหญ่บ๊อบ
ไป ผู้ใหญ่ป๊อปเชื้อเพลิง โอ้ซ้ายซ้ายอีกแล้วซ้ายลงไป ชี้กันไปแล้วก็ชี้กันมาก็อย่างนี้ แต่ถูกคู่ถูกเวลาต่อยขวาเสียบด้วยซ้าย เต้นด้วยขวา โอ้ อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้น ไปขวา
เอาแม่เอามันมาสู้กับเข่าครับวันเจริญเอาศอก
ไปขวาไป
เอาทีบอีกแล้ว เอาแม่วิ่งเข้าหาครับแสนเก่งครับแม่ต้องบอกว่ายิ่งชกยิ่งฮึด เอาซ้าย
ซ้ายซ้ายขวาเตะ ซ้าย เตะ ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกอย่างนี้เอาแข้งขวาติดบัง ซ้ายขวาไป ตั้งกระเพาซ้ายเข้าซ้ายซ้ายซ้ายจบยกที่สี่ครับเป็นจบอันสี่
โอ้แม่บรรยากาศครับก็ถือ
สุดท้าย แล้วก็แจ้งที่มาน้องกุ้งนางครับสไปแดงแจ้งที่ 5,000 กับ 200คู่ที่5น้องกุ้งนางกับสไปแดงสไปแดงแจ้งที่ 5,000 กับ 200ยกที่5ยกสุดท้ายครับมาดูว่า2 นาทีการรอคอยครับ แดงอิทธิของวันเจริญ แกแดงเมืองมหาน้ำเงินแสนเก่งก็หักเท่เอา แม่
นี่ยก5ยกสุดท้ายครับ แม่ ยังไม่แน่นอนนะพี่แดงนะ แม่ตราบใดที่เสียงระฆังยกสุดท้ายไม่ดังครับ
ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกแม่ความขยันก็ต้องรู้ว่าความชัดเจนครับว่าได้ต้องว่าเลยออกได้ออกเลยครับซ้ายขวาไปขวาโอ้ย กลับมา ซ้ายซ้าย โอ้ อย่ายุบอย่ายัดกันแล้วกันครับ โอ้
แบบนี้ใครคิดผิดคิดถูกครับพี่แดง
คิดอีกนานนะนี่ แม่ นอกมาสดแข้งขวา ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย โอ้ ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกครับ ทำได้ต้องทำออกยังต้องออกกันอย่างนี้ โอ้
โอ้ ลีลาครับนี่ มวยไทยยุคนี้สมัยนี้ครับยก5ก็จะประมาณนี้ครับพี่แดง เนื่องจากมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างครับกลัวพลาดกลัวอะไร
แต่มัน
นะครับ
องค์ประกอบต้องหลายๆอย่างแหละ
แหมมัน หลายๆอย่างดู
ไม่ใช่แรปนะอย่างไอ้หนู
มีคะแนนไหมแบบนี้
ต้องไปตั้งอยู่หน้าเวทีหมอลำนั่นอย่างนี้
โอ้
หมด
ปะทะสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันก็อย่างนี้
ยกที่ห้ายกสุดท้าย นี่รับที่คมเพชรชิดพัก แล้วก็ไปที่วีระสุราวุฒิ มาที่สามครับไทยวันสุนทรศรี เจ้าบันเกเสมอกัน